มารีวิว ของส่งขายจาก FC นะคะ แกะกล่องไว้เรียบร้อยค่ะป้านาจะพยายามแกะกล่องก่อนที่จะ ทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชมที่ รอรับชม เพราะหน้ากล่องไม่ได้นั่นอยู่แล้วไม่น่าจะเปิดเผยอยู่แล้ว อุ้ยเหรียญสวยงามมากค่ะทุกคน เหรียญส่งมาจาก FC ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งของสวยๆมาให้ป้านาถอันนี้เหมือนตอกตราจีนเนาะค่ะ เหรียญ เงินแท้นะคะ เหรียญเงินแท้เหรียญ ชนิดราคา1 บาทรัชกาลที่4ค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่4นะคะ พระมหามงกุฎเหรียญสวยค่ะทุกคนใช้ได้เลยนะคะสึกน้อยอะค่ะสึกนะคะ แต่สึกน้อยสึกพอๆกันแหละบนสึกน้อยกว่า ราคารับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทนะคะเขาซื้อ ถ้าชำรุดเยอะๆอะค่ะเขาจะเป็นเนื้อเงินสึกเยอะๆนะคะ อันนี้เขาล้างขัดมาสวย อันนี้น่าจะเดิมๆแต่รอยเหมือนเชื่อมห่วงมา ก็จะประมาณนี้อันนี้สึกเยอะไปหน่อยค่ะ ก็ค่อนข้างจะหายากแต่ถ้าเป็นนักสะสมใช่ไหมคะ ที่เขาจะซื้อเขาก็จะเลือกที่สมบูรณ์ก่อน คืออันนี้ก็สภาพไม่สมบูรณ์มากนัก เขาก็จะยัง ถ้าไม่มีตัวเลือกจริงๆนะคะ เขาก็จะซื้อกันแหละ แต่ถ้ามีตัวเลือก สึกแบบนี้เขาก็จะยังไม่เอาป้านาถึงได้ เวลารับซื้อเหรียญนะคะ เหรียญชำรุดป้านาถึงจะไม่รับ เพราะว่าอย่างนี้นี่เองค่ะ เพราะขายต่อยาก แต่อันนี้เนื้อเงินยังไงก็ได้เป็นเนื้อเงินค่ะ ซื้อในราคาเนื้อเงินเหรียญละ400 บาทค่ะ ราคาเนื้อเงินนะคะ ราคาชั่งกรัมอะค่ะ ราคาเหรียญชั่งกรัม ราคาเนื้อเงิน เหรียญที่เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ รัชกาลต่างๆอะค่ะนะคะ ที่เป็น เหรียญที่จะผลิตจากเนื้อเงินแท้ยังไงก็ขายได้ ยังไงเขาก็เป็นราคาเนื้อเงินอยู่แล้ว มีเหรียญมาแล้วมีอะไรมาอีกเราไปดูกันต่อค่ะ มีเหรียญเอาเหรียญก็ เก็บเหรียญก่อนเนาะ เหรียญเงินแท้แล้วก็เหรียญอะไรเนี่ย เหรียญ25 50 สตางค์2,500เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ นะคะ เหรียญ25 50 สตางค์2,500โอเคก็ได้ เหรียญเงินวางไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้เก็บไปก่อน เนี่ยค่ะ เหรียญ25และ50 สตางค์2,500เขามีอะไรมาอีกรวงข้าวรวงข้าวรับแลกเท่าหน้าเหรียญนะคะ ไม่มีราคาบวกค่ะนะคะ เหรียญรวงข้าวถ้า จะแลกได้ ถ้าไม่แลกก็เก็บไว้ก่อนได้นะคะ ไม่ต้องส่งมา ส่งมาเขาหนักอะค่ะ แล้วป้านาถเคยซื้อไว้แล้วขายไม่ได้นะคะ ขายไม่ได้จริงๆค่ะรวงข้าว ใครอยากได้นะคะ ที่ป้านาถนี่เยอะมาก เหรียญรวงข้าวชนิดราคา 25 สตางค์และ 50 สตางค์เมื่อก่อนไม่ได้รับซื้อ 1 บาทเลยนะคะ แต่ป้านาถไปหาขายไม่ได้ ขายใครก็ไม่มีใครซื้อ ซื้อไว้แรกๆเลยซื้อ 2 บาทด้วยซ้ำ1 บาท 2 บาทอะราคาประมาณนั้น แต่ตอนนี้ ไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ นะคะ สรุปคือเหรียญรวงข้าว 25 และ 50 สตางค์นะคะแลกเท่าหน้าเหรียญคือ 50 ก็แลก 50 25 ก็แลก 25 นะคะ ส่วนเหรียญตราแผ่นดิน 2,500 รับเท่ากันในราคาเหรียญละ 1 บาท แต่ถ้าจะเป็นมีอีกอันนึงคือ 2493 เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ 2493 รับเหรียญละ 15 บาทค่ะ 2493เขาจะมีราคานะคะ เหรียญละ 5 ตังค์ 10 ตังค์ 25 ตังค์ และ 50 ตังค์ เหรียญละ 1 บาทเท่ากัน ค่ะ 2493 เหรียญละ 15 บาทค่ะ เมื่อกี้ป้านาพูดผิดใช่ไหมป้านาพูด 1 บาทใช่ไหมค่ะ เหรียญละ 15 บาทค่ะ 2493 เหรียญละ 15 บาท 5 ตังค์ 10 ตังค์ 25 ตังค์ 50 ตังค์ ส่วน 2,500 ก็จะมีชนิดราคา 5 ตังค์เหมือนกัน 5 ตังค์ 10 ตังค์ 25 ตังค์ 50 ตังค์นะคะ ก็รับซื้อเหรียญละ 1 บาทเท่ากันหมด แต่ถ้าเป็น 2,500 ถ้าเป็นเหรียญ 1 บาทนะคะ รับซื้อ 20 บาทค่ะ 1 บาท 2,500 รับซื้อ 20 บาท